สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tleks Channel ครับ คลิปนี้นะครับก็เรียกว่ามาพบกับคาริดู KOULIBALY จากแพ็ค Fan Choice ของกังโชซีรีอาแพ็คล่าสุดนะครับและผมก็เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าถ้าอัพตันเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าสิบหก สำหรับกองหลังตัวกลางครับแต่ถ้าปรับ KOULIBALY ครับไปเป็นแบ็คขวานะครับแปดสิบเจ็ด ส่วนแบ็คซ้ายครับ KOULIBALY ครับจะอยู่ที่ แปดสิบห้า แต่เอาจริงๆนะคือ KOULIBALY เนี่ยกองหลังเนี่ยตำแหน่งเดียวเลยนะครับที่แบบเล่นแบบเก่งๆเลยนะครับผมและก็ขยับไปดูในเรื่องของ detail สักเล็กน้อยนะครับกับส่วนสูงครับหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับมาในเวอร์ชันยี่สิบเก้า ปี แล้วก็เป็นผู้เล่นที่ถนัดเท้าขวานะครับ player cost ก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับสี่สิบเจ็ด ส่วนเลเวลตันนะครับเลเวลยี่สิบเอ็ด เท่านั้นครับและก็ในเรื่องของ stat ภายในเกมนะครับก็ต้องบอกเลยว่า KOULIBALY เนี่ยเป็นตัวที่มีความเร็วแล้วก็ความแข็งแกร่งที่ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับแต่ก็มาไล่ดูที่เรื่องของค่าพลังที่เด่นๆอยู่นะครับก็มี ball control นะครับการควบคุมบอลนะครับแปดสิบ dribbling การเลี้ยงบอลเนี่ยก็มีนะครับแปดสิบส่งสั้น low pass นะครับแปดสิบสองแล้วก็ส่งไกลเนี่ยจะอยู่เจ็ดสิบห้านะครับ heading นะครับการโหม่งเนี่ยเก้าสิบสามแล้วก็นี่ฮะ speed ความเร็วนะครับก็เก้าสิบสามเช่นเดียวกัน speed ต้นหรือว่าพลังกระชากเนี่ยฮะแปดสิบสามพลังการยิงนะครับเจ็ดสิบสี่แล้วก็กระโดดจ้ำเนี่ยเก้าสิบสี่นะครับแล้วก็นี่ฮะความแข็งแกร่งนะครับเต็ม max นะครับเก้าสิบเก้า balance เนี่ยเจ็ดสิบแปดแล้วก็ความอึดนะครับแปดสิบห้าส่วนนี้ฮะก็คือเรื่องของความสามารถทั้งหมดของเกมรับโดยรวมนะครับ Defensive Awareness ครับเก้าสิบเจ็ดเลยนะ Ball Winning ครับการแย่งบอลนะครับเก้าสิบแปดแล้วก็ความดุดันนะครับเก้าสิบห้าส่วนในเรื่องของการใช้เท้านะครับ KOULIBALY เนี่ยต้องบอกเลยว่าสามารถใช้ได้นะสำหรับเท้าซ้ายครับก็ส่งค่อนข้างที่จะโอเคอยู่แล้วก็ฟอร์มครับอยู่ที่ห้าก็ต้องลุ้นนะครับว่านัดไหนหัวมันจะตั้งหรือหัวมันจะตกนั่นเองครับและก็ในเรื่องของ skill passive นะครับซึ่งKOULIBALY เนี่ยมีแค่ห้า skill เท่านั้นนะครับก็จะมีพวก heading นะครับการโหม่งมี man marking ประกบตัวแล้วก็ interception การเข้าสกัดบอลครับรวมไปถึง skill กัปตันทีมก็มีนะครับแล้วก็หัวใจนักสู้อย่าง Fighting Spirit KOULIBALY ก็มีเช่นเดียวกันครับและก็ในเรื่องของสไตล์การเล่นนะครับเป็น The Destroyer ครับเป็นตัวที่มีความแข็งแกร่งนะครับเข้าสกัดบอลได้คือKOULIBALY เนี่ยเป็นตัวที่เน้นเข้าสกัดบอลมีความแข็งแกร่งเข้าปะทะมากๆเลยนะครับผมสำหรับคาริดู KOULIBALY ตัวนี้นะครับเรียกว่าอัพตันแล้วนะครับจะอยู่ที่ เก้าสิบหก สำหรับคำว่าเซนเตอร์แบ็กกองหลังตัวกลางครับแล้วก็ผมก็ต้องบอกก่อนเลยว่าใครที่อยากได้ตัวKOULIBALYเนี่ยไม่ยากครับขอแค่มีงบมีงบแล้วก็ต้องมีดวงถามว่ามีดวงอย่างเดียวเนี่ยพอไหมไม่พอนะการที่จะมีดวงได้เนี่ยต้องมีทองก่อนอย่างน้อยหนึ่งร้อยทองครับถึงจะเปิดล่าได้นะครับบางคนนะครับอยากได้KOULIBALYมากเลยกับอีกหนึ่งคนก็แบบอยากได้เหมือนกันแต่งบเนี่ยต่างกันคนที่แบบไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยทองก็ได้แล้วอะแต่กลับกันอีกหนึ่งคนนู่นน่ะ สองพัน ทองก็แล้ว สองพันห้าร้อย ทองก็แล้ว สามพัน ทองก็แล้วกว่าจะมาให้คือดวงเนี่ยต่างกันเยอะมากสำหรับการเปิดแพ็คนะครับซึ่งKOULIBALYตัวนี้ครับเปิดได้ไม่จำกัด ขอแค่มีงบครับ แต่โอกาสซ้ำเนี่ยเยอะมากๆนะครับสำหรับ KOULIBALY ก็เป็นกองหลังที่ถือว่าเก่งมากที่สุดในแพ็ค Fan Choice แล้วกันนะครับผม แล้วก็มาเข้าเรื่องดีกว่าครับสำหรับ KOULIBALY นะครับ จังหวะแรกที่ผมได้จับได้เปิดมันเนี่ยรู้สึกว่า KOULIBALY เนี่ยคือเรื่องของที่จะเหมือนกับโซแคมเบลเอามากๆสำหรับคุณผู้ชมที่เคยผ่านการจับโซแคมเบลมาแล้วในรูปแบบของ Iconic Moment นะครับคือประมาณนั้นเลยนะครับ stat ไล่เลี่ยกันมากๆนะครับ อาจจะโซแคมเบลอาจจะเก่งกว่านะครับนิดนึงถ้าได้รับการ boost แต่ทุกอย่างครับแทบที่จะเหมือนกันห่างกันไม่เยอะนะครับซึ่งสไตล์การเล่นก็เหมือนกันด้วยเป็น The Destroyer ครับทั้งแย่งบอลดีมีความแข็งแกร่งนะครับและที่สำคัญการเล่น KOULIBALY เนี่ย หนึ่งเลยนะครับคุณผู้ชมน่าจะเป็นคนที่ชอบนักเตะกองหลังที่มีความเร็วซึ่ง KOULIBALY ตัวนี้ครับตอบโจทย์แน่นอนเพราะว่าความเร็วนะครับเก้าสิบสามเป็นตัวที่สามารถไล่วิ่งนะครับไล่เบียดกองหน้าได้แบบดีเลยนะครับถามว่าอ่ะมันก็ต้องดีกว่าประสิทธิภาพที่มีกองหลังความเร็วแปดสิบต้นๆถูกไหมล่ะแถมตัวนี้เนี่ยเข้าปะทะดีเยี่ยมร่างกายกำยำเหมือนหนุ่มฉกรรจ์หนึ่งคนเลยก็ว่าได้นะครับทั้งส่วนสูงนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเซนติเมตรเนี่ยถามว่าไม่สูงไหม หรือว่าสูงไหมนะครับที่จริงกองหลังที่ดีมันควรที่จะเก้าร้อยเก้าสิบขึ้นถูกไหมล่ะแต่ตรงนี้ผมว่าไม่ใช่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าดิ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดนะสำหรับ KOULIBALY นะครับก็เป็นกองหลังที่อาจจะไม่สูงแบบโอ้โหเหมือนฟานไดอย่างเงี้ยแต่ก็สามารถเล่นได้นะครับซึ่ง KOULIBALY ตัวนี้ครับเป็น The Destroyer ครับไว้ใจได้เลยนะสำหรับเป็นตัวที่เข้าปะทะ เบียดบอลนะครับแย่งบอลแต่คู่ของ KOULIBALY เนี่ยผมแนะนำเลยว่าอาจจะมีคาริดูไว้หนึ่งคนแล้วก็จับคู่กับตัวบิวอัพหรือว่าตัวสร้างสรรค์เกมอีกหนึ่งคนน่าจะลงตัวมากกว่านะครับที่ผมจับมาเล่นเนี่ยโซแคมเบลกับ KOULIBALY เนี่ยเพราะว่ามันคล้ายคลึงกันนะผมเลยจับมาลงเล่นนะครับซึ่งในเรื่องของความแข็งแกร่งเนี่ยเต็ม max นะครับเก้าสิบเก้าความอึดก็มีเข้าปะทะได้แล้วก็เรื่องของลูกโหม่งนะครับอาจจะไม่โดดเด่นที่กระโดดแค่เก้าสิบสี่เองนะครับแล้วก็โหม่งบอลเนี่ยเก้าสิบสามแต่ถามว่าทำได้ไหมผมว่าทำได้ดีเลยนะสำหรับ KOULIBALY นะครับผม และก็นอกจากนั้นครับสามารถส่งสั้นได้ด้วยนะครับแปะ หนึ่งสอง เนี่ยปกติเลยแต่เรื่องของการเปิดบอลเนี่ยผมว่าลำบากหน่อยนะสำหรับ KOULIBALY ครับสิบลูกเอาไปเลยสองลูกแบบฟลุกๆละกันสำหรับการเปิดบอลครับซึ่งเปิดบอลเนี่ยไม่ต้องคิดถึงนะทำไม่ค่อยได้ครับและก็ในเรื่องของ skill passive ที่ผมคัดมาเน้นๆนะครับมีแค่สาม skill เท่านั้นก็จะเป็น heading นะครับการโหม่งมี man marking การประกบตัวด้วยนะครับและก็อย่างก็คือ interception นะครับการเข้าสกัดบอลก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคาริดู KOULIBALY ครับคือเป็นตัวที่เก่งนะแต่ถ้าถามว่าสร้างสรรค์เกมเนี่ยยากหน่อยนะครับเป็นตัวที่เข้าปะทะซะมากกว่าสำหรับคาริดูนะครับแล้วก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วไงเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ